ไทยและเครือรัฐออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ทางการทูตมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า และเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งประวัติศาสตร์ของพระมหากษัตริย์และพระราชินีจากต่างประเทศพระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลีย ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศได้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณเครือรัฐออสเตรเลีย เพื่อทรงศึกษาณราชวิทยาลัยนายร้อยทหารบกดันทรูน กรุงแคนเบอร์รา ของเครือรัฐออสเตรเลีย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้ทรงตั้งพระราชฤทัยแน่วแน่ที่จะสอบเข้าศึกษาในวิทยาลัยแห่งนี้ด้วยพระองค์เอง และไม่ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะรับสิทธิพิเศษในการเข้าศึกษาโดยไม่ต้องสอบคัดเลือก ด้วยทรงมีความมุ่งมั่นพระราชฤทัยบากบั่นในสนามฝึกผู้นำทหารที่มีชื่อเสียง ทรงปฏิบัติพระองค์เฉกเช่นเดียวกับนักเรียนนายร้อยร่วมชั้นเรียนอย่างไม่ทรงถือพระองค์ ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะที่ปฏิบัติตามกฎและประเพณีอย่างเข้มงวด ตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ทรงศึกษาหลักสูตร ได้เน้นวิชาการและวิชาทหารเป็นหลักสำคัญ จากภาคทฤษฎีสู่การปฏิบัติจริง ทรงได้รับการฝึกภาคสนามโดยการเคลื่อนย้ายทางอากาศด้วยเฮลิคอปเตอร์ และการฝึกในรูปแบบต่างๆ ในขณะที่ทรงศึกษาในราชวิทยาลัยนายร้อยทหารบกดันทรูน ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจควบคู่กันไป ทั้งการเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเอกอัครราชทูตไทย และพระราชกรณียกิจด้านการศาสนา เมื่อทรงสำเร็จการศึกษาจากราชวิทยาลัยนายร้อยทหารบกดันทรูน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพิธีสวนสนาม โดยทรงได้รับการถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณเครือรัฐออสเตรเลีย ทรงวางรากฐานความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเครือรัฐออสเตรเลียให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในทุกมิติ และเป็นที่ประจักษ์ชัดในพระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงมุ่งมั่น ทรงงานหนักเพื่อประสบกนิกรชาวไทยของพระองค์ให้มีความอยู่ดีกินดียิ่งขึ้น